ว่าทำไมผู้ตายถึงตกลงไปก็ยังงงอยู่ว่าตกไปได้ยังไงเพราะว่าอยู่ที่นี่มากว่า10 ปีก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้นี่คือครั้งแรกนะคะไปถามฝ่ายบุคคลค่ะซึ่งของที่ทำงานของผู้เสียชีวิตนะคะก็บอกแบบนี้ค่ะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะก็มีดื่มบ้างจะดื่มหนักขนาดไหนอันนี้ไม่สามารถทราบได้ส่วนช่องทิ้งขยะของอพาร์ตเมนต์ทางลงบันไดหนีไฟเนี่ยคือคนส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยใช้กันนะทั้งบันไดหนีไฟแล้วก็ไอ้ช่องนี้นะคะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุอะไรเนี่ยทำให้ตัวของผู้เสียชีวิตตกลงไปได้
แล้วดูขอดูช่องตรงที่มันเป็นรูไปเมื่อกี้ฮะคือมันก็
ค่ะ
เสียวเหมือนกันนะเนี่ยแล้วมันไม่มีอะไรกั้นด้วยใช่ไหมคุณเก๋ดูดิ
ใช่ใช่ค่ะ
เออ
คือตำรวจเนี่ยคาดการณ์แบบนี้นะคะเหมือนกับที่กู้ภัยอนุมานเอาไว้ก็คือว่าพอเราเห็นนี่หนึ่งถอดรองเท้าสองมีรอยอ้วกเป็นไปได้หรือไม่ที่ผู้ตายเนี่ยคิดว่ามันคือประตูห้องนอน
อ๋อ
เหมือนถอดรองเท้าแล้วเปิดประตูเข้าไปนะคะ
อ๋อแล้วก็ร่วงพลุบลงไปเลย
แล้ว ก็ก้าวลงไปแล้วก็ล่วงฟุบลงไปนะคะอันนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะรวบรวมพยานหลักฐานอีกทีหนึ่งค่ะ
อ๋อ อืม ลองไปฟังเสียงของทางคุณนิคมศรีหาวัฒน์นะฮะเจ้าหน้าที่กู้ภัยไตรคุณธรรมที่เขาไปตรงจุดเกิดเหตุแล้วก็บอกว่าเนี่ยสงสัยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันน่าจะเป็นอุบัติเหตุจากอาการเมาด้วยหรือไม่
และทางเบื้องต้นทางกู้ภัยนะได้รับแจ้งว่ามีชายตกตึกนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ก็ทางกู้ภัยได้แจ้งทางเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะครับเบื้องต้นตรวจสอบแล้วเนี่ยพบเป็นชายหนึ่งรายนะครับ ตกตึกมาไม่โดยที่ว่าไม่ทราบสาเหตุนะครับ ตามร่างกายที่ตกตึกมาก็คือเห็นตามสภาพคือนอนอยู่ในช่องที่ว่าช่องทิ้งขยะนะครับ ก็คือยังไม่ทราบสาเหตุว่ามาจากไหนนะครับ
มีบาดแผลตรงไหนบ้างครับ
บาดแผลตรงไหนเบื้องต้นที่ตามเห็นนะครับ จะมีบาดเลือดไหลออกทางที่จมูกนะครับทางหู นะครับ
จากชั้นไหนพี่พอรู้ไหมที่ตกมา
จากชั้น 7ครับเบื้องต้นจากชั้น
ชั้น 7เนาะ
7 นะตามหลักฐานที่ว่าเห็นรองเท้าเขา
คาดว่าเสียชีวิตแล้วกี่โมง
คาดว่าเสียชีวิตแล้วเหรอก็โดยประมาณ
พอรู้ไหม
น่าจะ ช่วงประมาณเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งขึ้นไปเนี่ยนะครับ ประมาณนี้ครับทางญาติได้แจ้งทางกู้ภัยนะครับ
อ๋อ
ว่าเบื้องต้นจะให้นำร่างผู้เสียชีวิตกลับภูมิลำเนาครับที่ลำปาง
จังหวัดลำปาง
นะฮะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณรีมด้วยนะก็ไม่รู้ว่าเสียสาเหตุจริงๆบางคนตอนแรกที่เป็นข่าวเนี่ยบอกว่าคือไม่รู้ว่าคุณรีมทะเลาะกับแฟนแล้วก็คือดื่มเหล้าแล้วจากนั้นเนี่ยคืออาจจะคิดสั้นหรือไม่แต่ว่าจากการสันนิษฐานเบื้องต้นที่เจ้าหน้าที่บอกมาก็น่าจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดจากอุบัติเหตุจากความเมาด้วยนะฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งคุณผู้ชมครับไปดูที่นนทบุรีกันบ้างเขาบอกว่ามีเพื่อนบ้านผิดชีวิตที่เปลี่ยนจริงๆใช่ไหมคุณเก๋
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้นะคะซึ่งกำลังเป็นไวรัลค่ะแล้วก็ทำให้เราเห็นว่าถ้าเกิดเราคุยกับเพื่อนบ้านไม่รู้เรื่องมันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ได้มีพ่อหนุ่มคนนึงค่ะเขาอยู่ในบ้านของเขาแล้วปรากฏว่ารถเนี่ยเวลามันจะเลี้ยวเข้าบ้านหรือออกจากบ้านเนี่ยมันจะติดขัดลำบากคือมันต้องโยกหลายทีเพราะมีรถคันหนึ่งจอดตายทิ้งเอาไว้เขาบอกเป็นทางสาธารณะนี่แหละแต่ว่าก็เขาจะจอดไว้อย่างเงี้ยทำไม
ไอ้คันแดงคือคันที่จอดใช่ไหม
ลองฟัง อันนี้คือคันสีแดงที่จอดคนถ่ายคลิปไปอยู่หน้าบ้านตัวเองลองฟังเหตุผลของคุณป้าดูค่ะ
แล้วผมต้องถอยเข้าบ้านล่ะผมจะถอยยังไง มันก็ต้องติดคันคุณอ่ะ เอ้า มันเป็นพื้นที่สาธารณะ รถเข้าออกในซอยอ่ะ มันไม่เกี่ยวกับเรื่องฝีมือครับ มันเกี่ยวกับจิตสำนึกโอ้โหคุณนะสิ
เนี่ยมึงก็เอารถมาเถียงกันยังไงมึงก็โดนจับเข้าไป มันก็ทะเลาะเบาะแว้งมึงก็โดนเข้ากันมา เดี๋ยวกูจะดูที่ว่าตำรวจจะให้
ปวดหัวเลยเจออย่างนี้ ผมก็
แม่บ้าน
มึงก็โดนด้วย
อ๋อ นี่ไงรถของเมื่อกี้พอดูของเมื่อกี้เนี่ยนะจะเห็นว่ารถคันสีน้ำตาลเข้มๆที่อยู่
อาจจะนอนห้องนี้ไหมหมาม่าจะได้ปูที่นอนให้
ไม่
เนี่ยมันติด
ไม่อยากนอนเหรอนอนคนเดียวเย็นสบาย
ไม่เอา
มาต้องห้ามเบียดหมาม่านะ
อุ้ย
ลืมโทรศัพท์ไว้หลังบ้าน
ลูกชายของคุณป้าเนี่ยพยายามมาห้ามเหมือนกันนะบอกคุณแม่ว่าเอ้ยเลื่อนไหมหรือยังไงอะไรเงี้ยค่ะซึ่งตัวของคนที่เขาบอกว่าเขาเดือดร้อนเพราะว่าคุณป้าจอดตายทิ้งไว้ตรงนี้บางทีมันไม่ได้แบบจอดเย็นนี้แล้วออกพรุ่งนี้นะคะบางทีจอดไว้สักข้ามเดือนข้ามปีเห็นไหมคะลูกชายพยายามห้ามแม่ของตัวเองหลังจากเหตุการณ์จอดขวางกันค่ะคุณป้าก็เริ่มต่อว่าบุพการีของคนถ่ายคลิปนั่นแหละก็พูดกันจนรุนแรงเลยล่ะค่ะกว่าจะสงบลงได้เขาบอกถ้าเถียงกันนี้ทุกวันก็ไม่ไหวนะ
แล้วทางเจ้าของคลิปคนที่เขาถ่ายเนี่ยสรุปเขาว่าไงบ้าง
ตัวของคุณกองพลนะคะเจ้าของคลิปเองเรามีโอกาสได้ไปคุยด้วยนะบอกว่าคือตอนนี้เนี่ยก็ได้มีโอกาสคุยกับลูกชายของคุณป้าคือคุณบุญยฤทธิ์ตกลงกันด้วยดีแหละเพราะโดยรวมๆแล้วเนี่ยตัวของคุณบุญยฤทธิ์เองก็อยากให้เรื่องมันบานปลายเพราะบ้านอยู่ติดกัน
หน้าบ้านหนูก็เนี่ยบางวันสี่คัน
คุณ บอกว่า รถของคุณป้ามักจะ
สามคันยาว